สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับตัวอย่างคลิปการทำข้อสอบนะครับ สอบเข้าม.4 นะครับ อันนี้ จะเป็นโจทย์ในลักษณะ โจทย์บอกว่านะครับเส้นตรงนะครับผ่านจุด2 -1 นะครับและตั้งฉากกับเส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้สิ่งที่เราต้องรู้คือเรื่องของครับเรื่องของเลขาคณิตวิเคราะห์นะครับ ก็คือเราจะต้องรู้เรื่องของนะครับเรื่องของความชันก็คือสมการ 3x ลบ y นะครับเท่ากับ4นะครับ เราทำได้หลายแบบนะครับ เราจะย้ายข้างไปแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสมการจะอยู่ในรูป y เท่ากับ mx นะครับบวก b โดยที่ b คือระยะตัดแกน y นะครับ ระยะตัดแกน y ตัวนี้ระยะ ตัดแกน y ในขณะที่ ตัวนี้คือค่านะครับ m คือความชันนะครับ ความชัน เพราะฉะนั้น ความชันตรงนี้ m ก็จะเท่ากับ 3 นั่นเองนะครับ m เท่ากับ 3 จากนั้นก็คือโจทย์บอกว่าตั้งฉากนะครับ ตั้งฉาก เพราะฉะนั้น ความชัน 2 เส้นนะครับ ตั้งฉากกันนะครับ ถ้าความชันตัวหนึ่งเป็น m อีกอันจะเป็นลบ1ส่วน m เพราะอะไรครับ ความชันคูณกันจะต้องเท่ากับลบ1นั่นเอง เพราะฉะนั้นความชันเส้นตั้งฉากที่เราต้องการก็จะเป็นนะครับ m ของ m2 อันนี้อาจจะเป็น m1 ก็ได้ครับ ก็เท่ากับลบ1ส่วน3เพราะฉะนั้นพอเราต้องการหาสมการนะครับ สมการเส้นตรงผ่านจุดนี้และมีความชัน นะครับ ก็คือใส่เข้าไปในสูตร y ลบ y 1ส่วน x ลบ x 1เท่ากับ m อันนี้คือสูตรนะครับ สูตร ที่ใช้ในการคิดนะครับ ก็พอเราแทนค่าไปก็จะกลายเป็น y ลบด้วยนะครับลบ1ส่วนด้วย x ลบ2นะครับ เท่ากับลบ1ส่วน3นะครับ จากนั้นเราก็ ย้ายข้างสมการนะครับ อันนี้เป็นลบ1ส่วนด้วย x ลบ2ก็เท่ากับอันนี้ย้ายขึ้นไปคูณก็เป็น3คูณด้วย y บวก1แล้วก็ลบ x ลบ2แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะได้เป็น 3y นะครับบวก3เท่ากับลบ x บวก2พอเราย้ายข้างก็จะเป็น x นะครับ บวก 3y นะครับ แล้วก็บวก1เท่ากับ0นี้โจทย์บอกว่า สมการเส้นตรงที่ผ่านจุดนี้และตั้งฉากกับเส้นตรงนี้นะครับ ตัดแกน y ที่จุดจุดหนึ่ง จุดนั้นเนี่ย y มีค่าเท่าไหร่ ตัดแกน y นะครับ ตัดแกน y คืออย่างนี้ ลักษณะของการตัดแกน y การตัดแกน y เนี่ยพิกัดของ x ก็จะเป็นอะไรครับ เป็น0นั่นเอง แล้วก็เป็นค่า y ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่า ระยะตัดแกน y หรือจุดตัดแกน y เป็นเท่าไหร่ ให้เราแทน x เท่ากับ0ลงไปใน โจทย์ที่เราต้องการนะครับมันก็จะเป็น0บวก 3y บวก1เท่ากับ0ดังนั้น y ก็จะเท่ากับลบ1ส่วน3นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อคอควายนะครับ ก็คือ ระยะตัดแกนเนี่ยก็จะต่ำลงมานะครับ อยู่ด้านล่างนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตัวอย่างการทำข้อสอบนะครับ สอบเข้าม.4 นะครับ เราจะพบว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้คือเรื่องเลขาคณิตนะครับ ถ้าเราไม่รู้เรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะทำโจทย์ลักษณะแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่หน้าแฟนเพจ kaveemath นอกจากกดถูกใจแล้วตรงหัวข้อวิดีโอให้กด ลงไปนะครับ จะมีเรื่องของการ แจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนวิดีโอจากเพจนะครับ ให้กดด้วยนะครับ แล้วคุณที่ติดตามแฟนเพจของ kaveemath ก็จะไม่พลาดคลิปวิดีโอนะครับ ที่เราอัพคลิปนะครับ ในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ